สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition Hardcore นะครับกันในซีซั่นที่สองกันแล้วนะฮะ ก็ part นี้ครับเป็น part ที่ สาม นะครับแล้วนะครับน่าจะใช่นะฮะก็ เพิ่ <laughs> งเล่นก็จำชื่อ part ไม่ได้แล้วนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาตัดไม้กันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าสร้างบ้านไปแล้วครับผมแต่ก็ไม้ไม้หมดนะครับก็เลยต้อง <laughs> ต้องมาตัดเพิ่มนะครับผม โอเคตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้วนะฮะ ไม้ที่ผมต้องการเนี่ยจะเป็นไม้ขาวนะครับซึ่งมันแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับเนี่ยเราตัดไปซะ เหลือแต่ไม้โอ๊กนะครับจะมืดแล้วเราเตียงมาปะเนี่ยเอามานะครับเป็นคนรอบคอบแย่เราก็จะนอน นะครับข้างแกะ แจ๊ะยังไม่มืด ง้อพระอาทิตย์อัสดงนะครับ ช่างสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงนอนได้อย่างยัง ตอนนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดศูนย์ Alpha Build หนึ่ง นะครับก็อย่างที่เห็นทางด้านบนนะครับ seed ก็ตามด้านบนฮะ เอส หนึ่งห้าศูนย์ อะไรอะไรนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมใช้มือถือ Vivo ว าย สามเจ็ด นะครับอ่าโอเคตามนั้น โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันต่อนะครับเมื่อกี้เห็นไม้ขาวอยู่ไหนวะ อ๋อหมาเห่านะครับหมาเห่าอีกแล้ว เออไม้ขาวไม้ขาวไม้ขาวนี่ไงยังเหลืออยู่นะครับนิดนึงครับคงต้องไป หาป่าไม้ขาวซะแล้วละครับรู้สึกชีวิตนี่ อยู่ยากแล้วครับ ตรงนี้เป็นเหมืองใช่ไหมฮะ ดูหน่อยดิมีเหล็กเปล่าอยากได้เหล็กครับโอ้กระตุกกระตุก เดี๋ยวนะผมปรับ render เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ render distance ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่มากจนเกินไปนะครับ เออก็อาจจะเป็นเหมืองนะแถวนี้ ใช่ไหมฮะ โอ้นะครับมีทางลงด้วยเรามีท็อตป่ะ รู้สึกจะไม่มีนะครับ <laughs> ครับแป๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะฮะเล่นมาเรายังไม่ได้ลงเหมืองแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ เจอแต่ฐานอะไรกันเนี่ยโอ้กระตุกกระตุก ปึ๊บเดี๋ยวลองดูครับนะลงเหมืองกันบ้าง โอเคเดี๋ยวผู้ชมเบื่ออุ้ยสร้างแต่บ้านนะครับไม่ถูกใจ เออปักท็อตเอาท็อต <laughs> เฮ้ยไม่มีเหล็กเลยครับอ๋อนี่ไงเจอแล้วครับแล้วก็มีซอมบี้หนึ่งตัว มีตัวเดียวนะมาไม่กลัวครับนะเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะหนี หนี หนีเรียบร้อยนะครับ โอ้เป็นเหมืองครับผมทางโอ้ยมีเสียง skeleton ด้วย นะครับ แล้วกำลังเดินมาหรือเปล่า นะครับริวจะไม่ยุ่งครับผมริวมาเอาเหล็กจ้ะริวจะไม่ยุ่ง นี่แค่นี้เหรอ ทำไมใจร้ายกันอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยลงเหมืองแบบจริงๆจังๆสักทีหนึ่งแล้วกันนะถือว่ามาเยี่ยมมาเยือนครับ นะเวลแปดแล้ว เย่ ได้ยินเสียงน้ำด้วย ขุดถ่านครับผมเป็นคนเอาถ่านเจอไม่ได้ครับต้องขุด <laughs> สโลแกนเดิมครับจากตั้งแต่ part แรกนะครับยัน part นี้ หมดได้แล้วขี้เกียจขุดเออเยี่ยม โอเคครับเหมืองนี้ก็อาจจะมีอะไรน่าสนใจฮะแต่ว่าตอนนี้เรายัง ยังไม่พร้อมที่จะไปใช้ชีวิตต้องแบบระมัดระวังนะครับต้อง เรียกว่ามีสติตลอดเวลานะฮะ โอ้พลาดมานี่น้ำตาแทบไหลในซีซั่นที่แล้วนี่ก็ใส่เกราะเต็มตัวนะครับแต่ว่าเป็นแค่เกราะไอ้นั่นอะ เราใส่เกราะไอ้เกราะโซ่นะครับไม่ได้ใช้เกราะเหล็กดีๆนะฮะ ถ้าใช้เกราะเหล็กดีๆก็อาจจะไม่ตายก็ได้นะครับแต่ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราแบบโชว์ช่ำไงโชว์ความโชว์พาวนะครับผมก็เลย นะตายไปนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับถ้าใครที่สนใจนะครับ อ่านะครับสำรวจนิดนึงนะฮะแถวนี้รู้สึกจะเป็นเหมืองใหญ่นะครับใหญ่จริงๆเลย โอเคเพียงเท่านี้แหละครับสิ่งที่เราต้องการ วันนี้น้องไก่มาเป็นอาหารของเราซะดีๆแจ๊ะ ของเต็มแล้วเหรอซีดทิ้งไปก่อนแล้วกันนะอุ้ยมีไข่ไก่ด้วย เก็บไข่ไก่แป๊บเอาได้ขนไก่มา แล้วเราจะน่าจะมีพื้นที่พอไหม เฮ้ยไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่แจ๊ะเรียบร้อย เก็บตัดไม้ขาวอย่างที่เราตั้งใจไว้ฮะวันนี้ลูกไก่รอนายโตก่อนแล้วกันค่อยมาเป็นอาหารเราโอ้ my god มีฟักทองอีกแล้วครับผม ฟักทองเยอะเหลือเกินเดี๋ยวต้องทำฟาร์มฟักทองซะแล้ว เออนะฮะนี่ในตัวก็มีหกอันนะครับเคลียร์ของครับเอาทิ้งขนไก่แล้วกันนะเราคงไม่ได้คราฟลูกธนูหรอกมั้งนะฮะ
เต็มแล้วครับ
โอเคครับ ก็เอาไม้ดีกว่า โอเคตอนนี้บ้านก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากนะครับผมก็ไปเล่นนอกรอบมานิดหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่อยากเล่นไปเยอะไงอยากเล่นไปพร้อมๆกับคนดูนะครับโอ้มาตั้งอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยใครเอามาวางไว้นะฮะ แม่ช่างดีสุดจริงๆเลยนะครับ ไม้ขาวรู้สึกจะหมดแล้วนะคงต้องไปปลูกเพิ่มแถวบ้านซะแล้ว นะฮะ นู่นครับตรงนู้นมีอยู่ ตรงนี้ก็มีเหมือง อู้มีซอมบี้ เอ็น พี ซี เอ้าดาบอยู่ไหนเดี๋ยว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 ขอมาตั้งหลักแป๊บนึงนะจ๊ะ ดาบอยู่ไหนวะ เอ้าดาบพังแล้วเหรอเอาไม่ใช่นะครับเมื่อกี้เห็นดาบอยู่แต่ว่า เดี๋ยวต้องชักดาบก่อนชักดาบก่อนแป๊บนึงนะหาดาบอยู่นะครับไอตัวอักษรมันบังท็อตปักท็อตเรียบร้อยนะครับผมเป็นความมักง่ายนะฮะ แถวนี้วัวเยอะครับผม ไปเป็นอาหารเราซะหน่อยครับผม นี่ขอบคุณครับ แจ๊ะ แจ๊ะเรียบร้อยนะครับ มันเหลืออีกสองอันอ่ะเออเอาให้มันหมดแล้วกันนะ <laughs> เสียดายนะครับไม่อยากให้มันล่องลอยอยู่แบบนี้นะฮะมันดูไม่เป็นธรรมชาติ อีกสามอันนี่ว่า แจ๊ะขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราจะ กลับไปแล้วนะครับเดินเอาดีกว่าวิ่งวิ่งก็ได้นะครับ โอเคว่าแต่บ้านเรากลับทางไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ทางนี้ไหมน่าจะใช่ ของเราเนี่ยใช่ความ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อย่างไรฮึบฮึบฮึบใช่แล้ว มันดูกระตุกกระตุกนะครับผมขอปรับ render ลงอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะอาจจะทำให้บางคนดูหงุดหงิดหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันในนี้มั้งนะครับมันก็เลยอาจจะยังมี bug อยู่นะครับก็อาจจะกระตุกกระกระกระกึกกึกนิดหน่อยนะครับเจอถ่านอีกแล้ว <laughs> อุ้ยตกใจเสียง pickaxe แตกนะครับเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อนะฮะสำหรับถ่านพวกนี้ เราไม่มีที่ขุดแล้วนะครับ Blue Orchid สวยดี อืมเก็บหน่อยแล้วกันนะ เอาไปปลูกแถวบ้านนะครับ ชอบชอบดอกนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ โอ้ค้าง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  เออมันก็แหลกจริงๆนะฮะ อันนี้แล้วเครื่องก็ร้อนด้วยตอนนี้ โอเคนะครับตอนนี้พัฒนาไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะก็ เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการทำทางแล้วนะฮะแต่ว่าทางก็อย่างที่เห็นครับคือไม้ไม่พอไง ก็เลยนะฮะดูแบบหรองแหรงนะครับถ้าแบบภาษาใต้ก็คือหรองแหรง เสียงสเกลน้ำ
เอาตก
ขึ้นไม่ได้ด้วย เออนะครับคือต้องทำทางดีๆนะครับ ก็ จะพยายามทำให้สวยๆแล้วกันเนาะ เนี่ยทางแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำ สักสองชั้นน่าจะดูสวยดีหรือว่าชั้นเดียว เพราะว่าชั้นเดียวมัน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 สั้นเกินไปเนี่ยผมว่าสักสักสองชั้นน่าจะโอเคนะ โอเคครับตอนนี้ เผาเนื้อกินก่อนมีเนื้อหมูกินเนื้อหมูครับผมเดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกันนะเก็บไปจ้าสลามยี่สิบแปดอันนะครับบอกเลยว่ารวยมากและตอนนี้ก็สามารถทำเชือกได้แล้วด้วยนะครับซึ่งก็ต้องใช้ใยแมงมุมนะครับแต่เราไม่มีนะฮะ โอเค
ไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเริ่ม สานต่องานของเรานะครับผม เอาไม้ขาวมาครับผม จัดไปนะครับผมจะทำตรงนี้ครับให้เป็นไม้ขาวนะครับเพื่อใช้ในการวางรั้วนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับการวางรั้วนะมันจะดูแบบสวยงามอ่ะเออ แล้วเตียงเราได้ทุบมาไหม <laughs> นะครับนึกว่าลืมเตียงไม่ได้ทุบมานะครับ โอเคนะครับเราก็จะเอาเตียงมาวางไว้บนบ้านอย่างเป็นทางการนะบ้านเราไม่มีไฟเลยเว้ยไม่เป็นไรครับเราประหยัดไฟนะฮะแหม มีไฟเยอะก็เปลืองค่าไฟครับ <laughs> ไม่ครับมีจ่ายค่าไฟได้เหรอ แย่เช้าอีกแล้วนะครับเนี่ยมันสวยมากครับ ตอนเช้าๆเนี่ยแล้วพระอาทิตย์ขึ้นทางไหนวะ พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นนะครับถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้เนี่ยจะแบบ มันจะแบบ สวยงามมากนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับอืมนะฮะเป็นทางแยกนะส่วนทางนี้เราจะไม่ทำนะครับมัน มันจะขัดขวางทัศนวิสัยในการมองเห็นนะฮะตรงนี้เราจะเว้นไว้ นะครับ โอเคไม้ขาวมาทำต่อครับผม
เอาไหม
นะตรงนี้มีเหมืองใช่ไหมเนี่ยดูแป๊บนะฮะเผื่อ จะได้ลงเหมืองอุ้ย น่าสนใจใช่หรือไม่ครับ อย่าบอกว่าตันครับ ตันแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย อุตส่าห์จะได้ลงเหมืองใกล้ๆบ้าน ตันซะงั้นเลย คือไบโอมไอเนี่ยเขาเรียกว่าไบโอม ส้วมนะครับ มันจะ ไม่ค่อยมีเหมืองนะครับ ถ้าเหมืองเนี่ยมันจะอยู่ไบโอมเนาะที่เราไปหาตัดไม้เมื่อสักครู่ครับ นั่นแหละมันจะมีเหมืองเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลงเหมืองนะครับ แถวนี้ก็มีภูเขาเยอะนะครับ Extreme Hill ก็ จะมีแร่เอ่อ emerald เยอะนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เนาะน่าสนใจน่าสนใจ แจ๊ะนะครับ ทำยากซะเหลือเกินนะฮะ นี่ นี่ อึ๊บขึ้นได้ไหมขึ้นได้ โอเค ทำไงวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ทำต่อ การันตีเลยฮะ นั่งยันนอนยันยืนยันเลยครับว่าไม่เสร็จแน่ๆครับ แต่ว่าผมก็จะทำไปเรื่อยๆแหละ นะ คือที่ผมมาถ่ายคลิปให้ดูเนี่ย คือจะจะให้มาดูว่า มันมีความคืบหน้าอะไรบ้างนะ ผมก็กำลังสร้างอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อู้งานนะครับ คือผมก็กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ ไว้เราแบบ เดี๋ยวผมจะคือถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมก็จะนั่งสร้างให้มันเสร็จอะแต่ว่าคงจะถ่ายจนไม่จบอะครับ เพราะว่ามัน มันมันยาวนานนะครับ เออว่าแล้วก็ลืมไปขุดทรายนะครับ แถวนี้มีทรายปะ ไม่ค่อยมีนะไบโอมนี้ทราย เออ ต้องไปหาทางโน้นครับ น่าจะมีอยู่นั่นนะตรงนั้นตรงนั้นเห็นปะ ตรงนู้นนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวไปหาแล้วกันเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อตรงนี้เสร็จเราจะไปหาทรายนะครับ เราจะนั่งเรือไป <laughs> เออ ผมว่าตรงนี้ทำเป็นท่าเรือนะ เออ น่าสนใจเนี่ย ตรงนี้ทำเป็นท่าเรือ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ นะ น่าสนใจ น่าสนใจ นะครับ พูดคนเดียวครับผม ต้องเป็นเหมืองแน่ๆครับ จากการสันนิษฐานของผมนะครับ ข้างล่างมันต้องเป็นเหมืองอย่างแน่นอน นะครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าผมได้ยินชัดเจนเลยว่ามันมีเสียงสเกลกำลังเดินอยู่นะครับ เนี่ยใต้น้ำมันต้องเป็นเหมืองครับ นะ เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นเหมืองจริงไหมเนี่ยแฮม เนี่ยมันเดินเยอะมากครับ เป็น spawn ปะเนี่ย ถ้าเป็น spawn นี่หวานเลยนะครับ หวานเลย บอกเลยว่าหวานเลย นะครับ ตรงนี้ก็ ก็เนี่ย มันเดินเยอะมากครับ มีเหมืองไว้แถวเนี้ย ดูแป๊บนะครับ เผื่อจะมีทางลงนี่ไง ใช่ป่ะ เอาไม่ใช่นะฮะ <laughs> มัวแล้วจังหวะนี้ ไม่มีทางลงนะแถวนี้ เนี่ยไม่มีทางลงครับ แต่ว่าข้างใต้นะมันต้องมีเหมืองอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยผมแบบ เนี่ยหมอกริด confirm เลยครับ มันต้องมีอย่างแน่นอน ข้างล่างครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใน part หน้าเราจะลองไปสำรวจดูแล้วกันนะครับ เนี่ย เดินมาตรงนี้ได้ยินเสียงแบบกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกแกรกนะครับ เสียงกระดูกเดินได้นะฮะ แม่มันน่าค้นหาซะจริงเลย อันว่า เดี๋ยวเจอกันเนี่ยมันเดินเยอะมากครับ มันเดินเยอะซะจนน่าสนใจ น่าดึงดูดนะครับ ให้เราเข้าไป แล้วอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เออนะครับ แต่ก็ค่อนข้างอันตรายครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่กลัวตาย ก็เดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ไปเอาถ่านนะครับผม เอ่อ ต้องคราฟเรือก่อนนะครับ ซึ่งต้องทำ เอ่อ ทำโชเวล แล้วก็นี่ครับ เรือมาแล้วนะฮะ มีเรือให้นั่งก็นั่งไปนะครับ มันจะขึ้นได้ป่าวะ ไม่น่าจะได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไป ไป ไปแล้วออนออน ไม่ใบบัวมันเยอะจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าชนใบบัวเยอะๆนี่เรือจะพังปะ น่าจะพังนะครับ หรือว่าไม่พังไม่รู้นะฮะ อ๋อแค่นี้ก็นั่งเรือมานะครับผม สบายใจเฉิบ นี่ไง โอ้ นะครับ ชนได้นี่หว่า มาแล้วจ้า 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 จอดเรือ รีบ รีบ โอเคนะครับ แม่สะดวกสบายจริงๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะมาขุดทรายนะครับ เอ้า มีแค่นี้เหรอ โอ้ แต่ตรงนั้นมีอีกกองหนึ่งนะฮะ แป๊บนึง ขอดำน้ำไปเก็บทรายก่อน อือ เยอะฮึโอ้ โอเค เรียบร้อย ขึ้นเรือ ขึ้นเรือแชบ ไปแล้ว โอ้ ตรงนี้มีเยอะ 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 เออ จอด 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 เอ็ด เรียบร้อย โอเคครับ ขุดทรายกันต่อ แจ๊ะ แจ๊ะ แชบ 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 โอ้ กระตุก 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 โอ้ย กระตุก โคตรกระตุก เออ รู้สึกเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่จะกระตุก เกินไปนิดนึงนะครับ หรือมือถือผมกากก็ไม่รู้ เออ หรือว่ามือถือผมกากนะฮะ อันนี้เราจะไม่โทษเกมอย่างเดียวนะครับ นะ อันนี้ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับผมที่แบบ เอะอะโทษเกม เอะอะโทษเกมนะครับ อันนี้คือเราต้องดูเรื่องมือถือของเราก่อนนะครับว่า <laughs> มือถือของเราเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ ก็ อย่างบางเกมเนี่ย โอ้กากนะฮะ เล่นแล้วกระตุก เล่นแล้วเข้าไม่ได้ เล่นแล้วเด้งอะไรเงี้ย เออ คือ คือเกมมันสเปคสูงอะแล้วมือถือเราสเปคต่ำแต่เราไปเล่นนะครับ แล้วเราก็ไปด่าเกมนะครับ คือใช่เรื่องไหมนะครับ เกมเขาก็ทำมาของเขานะฮะ แต่ว่าเราก็ เออ มือถือกากแล้วก็ผ่านนะ <laughs> อันนี้ฝากไว้หน่อยแล้วกัน คือเราต้องดูศักยภาพของมือถือเราด้วยนะครับ อย่างเนี้ยผมเล่น Minecraft เนี่ย ถ้ามันกระตุกผมก็ไม่ได้ว่าเกมอย่างเดียวนะ แต่ก็ว่านิดนึงแหละ เพราะว่าเราเมื่อก่อนเราเล่นมันก็ไม่กระตุกใช่ป่ะ แต่ก็นะครับ เกมมันพัฒนาไปเรื่อยๆครับ มือถือเราก็ต้องพัฒนาตามมันด้วยนะครับ คือถ้าเป็นมือถือเครื่องเก่าผมก็มันก็เป็นเพราะมือถือเราแบบนะยังกากอยู่นะครับ อันนี้เราก็โทษเกมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องโทษมือถือเราสักนิดหน่อย สักนิดนึงก็ยังดีนะฮะ โอเค เมื่อกี้เราได้ทรายมาแล้วใช่ไหม เราก็จะใส่ทรายลงไป ย่าใส่ถ่านเพิ่มไปนะครับ ถ่านเราเยอะครับ เป็นคนเอาถ่าน นะครับผม แม่ตอนนี้บ้านเราก็เริ่ม เริ่มเริ่มเป็นบ้านแล้วมั้งนะครับ ลืมทำประตูได้ไงวะ บ้านที่ไม่มีประตู โอ้ครับบ้าน <laughs> ครับมาซะเยอะเลยนะครับ กดผิดไปนิดนึงนะจ๊ะ นี่ครับเป็นประตูไม้สีขาวนะครับ จะได้ สีตัดกันนะครับ เออ เป็นไม้ เป็นบ้านไม้สองสีนะครับ เออ สวยดีนะฮะ สวยดี สวยดีครับ ชมบ้านตัวเอง <laughs> เนี่ยตรงนี้ผมก็จะเอารั้วมาใส่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็มัน ไร้ประโยชน์ เราไม่ได้ใช้มันแล้ว หรือเปล่าวะ ผมไม่ได้ใช้อะไรนะครับ นะ ตรงนี้ก็ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำนี่ครับ นี่ texture plate นะครับ ทำมาเดียวเองเว้ย เดี๋ยวนะทำสักสองอันครับ สามดิ เพราะว่าต้องใส่ข้างในด้วย แจ๊ะหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้จึ๊บจึ๊บหนึ่งอัน ไม่สวย เอาเป็นไม้ เอ้ย มันมีสีเดียวนี่หว่าลืม เออ นะครับ แต่ว่าเราใช้หินทำก็ได้นะครับ ใช้หินแต่ว่ามันต้องเป็นหินอันนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เออ ต้องเป็นหินแบบสโตนเลยนะครับ ซึ่ง <laughs> เราไม่มี ครับได้ไหม แต่หินเรามีเท่าไหร่เนี่ย หินเรามีแปดอันนะครับ ไม่พอ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ตอนนี้ก็เปิดแบบแมนนวลไปก่อนนะครับ ได้เวลานอนอีกแล้วเหรอ นอนก็ได้ เอาปักไฟแล้วนะครับ เออ ปักไฟหน่อยแล้วกันเนาะ แย่ บ้านบนน้ำมันก็ปลอดภัยดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบไม่ไม่ค่อยมีแบบสิงสาราสัตว์มาหาเราได้นะครับ มันจะแบบ มายากอะ่ะ แล้วบ้านเราก็อยู่เหนือน้ำด้วย เออ คือการที่มันจะมาหาเราได้เนี่ย มันมันต้องแบบ มันต้องเติมทูมานะฮะ แบบต้องเป็นเทพทูสามสิบสองอันนะครับ ก็ไม่น่าจะพอ แต่ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ ฮึบ ฮึบ ใส่ไป ฮึบ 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 เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่าอันแล้วครับ ฮึบ ใส่ดีฮะ ใส่ดี ฮึบ ฮึบ ใส่ยากเหลือเกิน ใส่ยากใส่เย็น ฮึบ ใส่ ใส่ ฮึบ อ่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค งอ แลดูเป็นบ้านมากขึ้นนะครับ <laughs> ก็จะพยายามทำให้ให้มันเป็นบ้าน สำหรับบ้านอันนี้ผมคิดว่าจะ เป็นแบบ ทรงไทยทรงไทยเล็กน้อยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้สร้างบ้านเก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ก็ต้องมั่วๆตามเคยนะครับ โอเค โอ้กระตุกนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือมันจะโคตรโคตรช้าเลยครับ กระตุกมากครับ อันนี้ พูดจริงๆจากใจเลยฮะ มันรู้สึกกระตุกกว่าเวอร์ชันที่แล้ว อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อกี้อะไรวะ หน้าตาฝาดนะฮะ เมื่อกี้นึกว่าเห็น creeper เขียวๆ <laughs> นะ เห็นเขียวๆนี่ร้อนเลย เรียบร้อยนะครับ กระจกบ้านเรา แต่ก็ยังเหลือชั้นสองอีกหนึ่งชั้นนะครับ สองชั้นพอฮะ ทำเยอะขี้เกียจนะ ส่วนกระจกก็เผาต่อไปครับผม เนี่ยมัน delay มากเลยครับ ผมกดกล่องกว่ามันจะขึ้นนะฮะ โคตร delay เลยครับ โอ้โหครับ ชีวิตโคตรรันทดนะฮะ เนี่ยได้ยินเสียงแมงมุมด้วย แสดงว่าใต้นี้มันต้องมีแน่ๆครับ มันต้องมี something like that โอเคว่า part นี้ครับ เราก็นะ มาโชว์ให้เห็นการพัฒนาการของเรานะครับ ว่าบ้านเราเนี่ย เราพัฒนาอยู่นะ เราไม่ได้ไปอู้งาน เราเล่นอยู่นะครับ ส่วน Terraria เดี๋ยวก็จะตามมาแล้วกันเนาะสำหรับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรียนหนักมากนะครับ ใครที่เรียนสายวิทย์คณิตเนี่ยจะเข้าใจ feeling ของเราดีนะครับ ว่ามันมันโหดร้ายสักแค่ไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ท่านที่ติดตามรับชชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมผมผมลาอ้อผมลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย